จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อใจ
ฉันเหงาอ่ะ ฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบ 2 เดือนแล้วนะเว้ย
กี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้ง
แหม ก็บอกให้หาแฟนสักคน
ท้อใจ โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันเหงา เกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นใช่ไหม มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใคร
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
ต้องส่องกระจกแต่เช้าทุกวัน ฮัลโหล
เหมยลี่เหรอ นี่พันเองนะ
พันแกอยู่ยืนมากเลยเนี่ยฉันกำลังร้องเพลงแกอยู่เลยนะ นี่แหมพอดังแล้วลืมเพื่อนลืมฝูงหมดเลยนะ
ตอนนี้แกเป็นยังไงบ้างอะ
สบายดีฉันน่ะ happy มากเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันจะแนะนำแฟนฉันให้แกรู้จักนะเขาชื่อลุงหน้าตาอย่างกับเคนธีรเดชเลยเป็นเด็กนอกอีกต่างหากอะ
ฉันดีใจกับแกด้วยนะ แต่ ลี่ตอนนี้ฉันเหงามากเลยอะฉันกินข้าวคนเดียวมา20 ปีแล้วนะ
ฮะ20 ปีเลยเหรอแล้วทำไมแกไม่หาคนอื่นกินด้วยอ่ะ
ฉันลืมอะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันหมายความว่า ฉันน่ะไม่ได้มีแฟนเลย
เอางี้เดี๋ยวฉันแนะนำเพื่อนคนหนึ่งชื่อเป็ดให้แกรู้จักรับรองว่าเขาช่วยแกได้ชัวร์
เป็ดนี่หล่อใช่ไหม แต่ฉันชอบแบบกล้ามปูอ่ะ
ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเอางี้แกอุ้ยคุณลุงมาแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันต้องไปก่อนนะเอางี้เดี๋ยวฉัน SMS เบอร์ของเป็ดไปให้แกก็แล้วกันรับรองเขาช่วยแกได้ชัวร์เฮ้ยพันฉันขอโทษนะฉันต้องไปก่อนนะ
ข้างเดียวมันเปลี่ยว
พัน เป็ด
พัน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เอาตลกพันนักร้องแกรมมี่จริงด้วยอ่ะลี่มันบอกว่ารู้จักเธอฉันก็ไม่เชื่อมาตลอด มีเบอร์พี่ตูนบอดี้สแลมปะ
ถ้าเจอเดี๋ยวจะขอให้เลยนะ
คุณมากเลยนะ
ได้
ว่าแต่มีอะไรช่วยหรือเปล่า
ตอนเนี้ยฉันเหงามากเลยอ่ะ ฉันอยากมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้างอ่ะ ช่วยได้ปะ
แม่คุณ หล่อนมาหาถูกคนละ ฉันเนี่ยแหละกามเทพตัวแม่ภายในวันนี้ฉันต้องหาใครสักคนที่ perfect มาเป็นคู่ชีวิตของเธอให้ได้
อ๋อ
ว่าแต่แกชอบคนในเครื่องแบบมา
ก็ได้อยู่นะ
ใช่ไหมพี่คะ
เฮ้ย ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้ยังมีเวลานะใจเย็นๆนะ
ได้ ฉันจะไม่วู่วามมาสาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเธอ ข้างในกัน มานี่ หล่อนจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากฉันจะบอก
อุ้ยแล้ววันนี้จะทำอะไรกันบ้างล่ะ
เยอะมากคือถ้าจะแต่งตัวกะโหลกกะลาอย่างนี้เนี่ยมันยากที่จะมีใครมาตกหลุมรักเข้าใจไหมเธอจะต้องมีลุคที่แรงขึ้น
แบบนี้เหรอ
ได้แค่ครึ่งชั้นเธอก็น่าจะ happy แล้วความจริงอะ
ยอมก็ได้
ชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ดูถูกแบบว่าจะได้ไม่ดูอะไรที่มันนอกที่เธอชอบ
สเปคใช่ไหม
อ่าฮะ
ขอเป็นแบบว่าสีขาวลมดีได้ปะ
หวังสูงมากเลยเนาะเดี๋ยวจะหาให้ก็แล้วกันแต่สมมติว่าจะไปชอบเขาเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรมีดีอะไรพอหล่อนโปรไฟล์เป็นไงหน้าที่การงานตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็มีรับชุดที่5แล้วนะ
ฮะแล้วเหรอ
5แล้ว
โอเคโปรไฟล์ดีนะแต่โอเคเปลี่ยนแปลงเครื่องแต่งตัว
โอเค
มีเพลงฮิตอะไรออกมาตอนนี้ให้เขาแบบว่าพูดแล้วคน get บ้างไหม
ตอนนี้เนี่ยล่าสุดนะชื่อเพลงผู้เคราะห์ร้าย
อ่า ผู้เคราะห์ร้ายเอาฉันเคยฟังล่ะ
เอ้ยเป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะ
ใช่
แล้วก็เป็นเพลงที่แบบ ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าเคราะห์ร้ายอ่ะเคยเป็นไหมล่ะ
ฉันเป็นเหยื่อตลอดฉันผู้เคราะห์ร้ายตลอด
น่าสงสารจังเลย
พันช์ให้โอกาสผมสักครั้งนะ ยังไม่สายเกินไปใช่ไหมพันช์ พันช์ฟังผมอยู่หรือเปล่าอ่ะ พันช์
บางเรื่องก็ควรจะปล่อยวาง ฉันก็รู้ดีไม่ได้แค้นไม่ได้ฝังใจบางเรื่องก็ควรจดจำไว้ เอาไว้เตือนใจ ไม่พลั้งไม่ผิดอีกซ้ำๆอย่างฉัน หลงเชื่อในคำบางคำจากเธอนั้นเจ็บตั้งกี่ครั้ง ตั้งกี่หนกัน สุดท้ายทำไมเราเป็นอย่างเดิม อยากเตือนเธอว่าลืมอะไรหรือเปล่าลืมการกระทำลืมเรื่องราวที่หลอกฉันและทำร้ายจิตใจเธอคงลืมอะไรหลายอย่างจึงกลับมาวอนขอให้เหมือนเดิมแต่กับฉันผู้ก็ร้ายไม่ คำว่าเสียใจไม่กี่คำมันไม่ชดเชยใจที่ช้ำที่สลายไปเธอว่าฉันควรจะเสี่ยงตายอีกสักเท่าไรจึงจะสมควรที่จะได้เรียนรู้เมื่อฉันหลงเชื่อในคำบางคำจากเธอนั้นเจ็บตั้งกี่ครั้งตั้งกี่หนกันสุดท้ายทำไมเราเป็นอย่างเดิมอยากเตือนเธอว่าลืมอะไรหรือเปล่าลืมการกระทำลืมเรื่องราวที่หลอกฉันและทำร้ายจิตใจเธอคงลืมอะไรหลายอย่างจึงกลับมาวอนขอให้เหมือนเดิมแต่กับฉันผู้เคราะห์ร้ายไม่ลืม อยากเตือนเธอว่าลืมอะไรหรือเปล่าลืมการกระทำลืมเรื่องราวที่หลอกฉันและทำร้ายจิตใจเธอคงลืมอะไรหลายอย่างจึงกลับมาวอนขอให้เหมือนเดิมแต่กับฉันผู้เคราะห์ร้ายไม่ลืม อยากเตือนเธอว่าลืมอะไรหรือเปล่าลืมการกระทำลืมเรื่องราว โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มานาน